สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรนะคะก็จะมาสอนนะคะ สาระที่สามนะคะ ธรรมชาติรอบตัวนะคะ เด็กๆเล่มที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ เพราะว่าคุณครูแพรนะคะ สอนเด็กๆในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เด็กที่หยุดไปเพื่อที่จะเรียนอยู่บ้านนะคะ เด็กๆก็น่าจะถึงหน้านี้เหมือนกันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนกากบาททับภาพที่ไม่ใช่เห็ดนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตดูซิในภาพหน้า สี่สิบสอง อ่ะมีภาพไหนบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่เห็ดนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับลงไปนะคะ หน้านี้ง่ายมากเลยนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่เห็ดก็คือหอมหัวใหญ่บล็อกโคลี ข่า ผักกาดขาวกะหล่ำกะหล่ำดอก เป็นต้นนะคะอ่ะให้เด็กๆลงมือทำนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพเห็ดและสัญลักษณ์ที่ใช้แทนภาพเห็ดนะคะ แล้วเขียนสัญลักษณ์นั้นลงไปในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพเห็ดนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะคะ สัญลักษณ์เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพเห็ดที่หนึ่งนะคะ เขาให้ สี่เหลี่ยมมาใช่ไหมคะ ภาพเห็ดที่สอง เขาให้สามเหลี่ยมมานะคะ ภาพเห็ดที่สาม เขาให้วงกลมมานะคะ ภาพเห็ดที่สี่ เขาให้ สี่เหลี่ยมพื้นผ้ามานะคะ สุดท้ายนะคะ ภาพเห็ดสุดท้ายนะคะ คือเขาให้ รูปหัวใจมานั่นเองนะคะ เด็กๆก็สังเกตดูนะคะว่าภาพเห็ดอันไหนเอ่ยที่เหมือนเด็กๆก็ไปดูภาพตัวอย่างแล้วให้เด็กๆวาด ภาพสัญลักษณ์นั้นลงให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ ที่หนึ่งเดือนมีนาคมนะคะ พศสองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ อ่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำห้าข้อนะคะ อ่า คุณครูจะตั้งโจทย์แบบนี้นะคะ หลักหน่วยหลักสิบ เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูให้โจทย์มาก็คือ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะบวกหลักอะไรก่อนคะ หลัก หน่วยก่อนนั่นเองนะคะ เราก็มาดูตรงหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยอะไรบวกอะไรคะ ห้า บวกสามนะคะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆก็เอาห้าไว้ในใจแล้วก็ชูนิ้วขึ้นมาอีกสามนิ้ว ห้า ต่อไปเป็น หก เจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้ แปด ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลข แปด ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ หลักสิบ เราก็มาดูนะคะ หลักสิบอะไรบวกอะไรนะคะ สี่บวกสองนะคะ อ่ะ สี่บวกสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เอาอะไรไว้ในใจคะ เอาเลขเยอะๆไว้ในใจนะคะ สี่ไว้ในใจแล้วก็ชูนิ้วขึ้นมาสองนะคะ สี่ต่อไปเป็น ห้า หก อ่ะ แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ หกสิบอะไรคะ อ่ะ หกสิบแปด นั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้แค่หนึ่งข้อนะคะ แล้วนะคะ ข้อสองถึงข้อห้านะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้โจทย์ไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวก็ขอเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ